ทุจ้าก่อน นั่นนั่นนั่นทุจ้าก่อน ทุจ้า ทุจ้าหนูสิไปเซ่ยืนขึ้นดีๆยืนดีๆหนูสิไปเซ่ หนูสิไปเซ่บอกป้าลุงก่อน บอกป้าลุงก่อน สิพาน้องไอไปเบิ่งกองยาวพี่น้องเอิ้นยาแหม ยาอิ๋วมาแม่บ่ ไปไป มาแม่มาแม่บอกเอิ้นยาอิ๋วไว้ไว้ เอิ้นยาอิ๋วนะ เอิ้นยาอิ๋วอ่ะ พาน้องไอไปเบิ่งกองยาวพี่น้อง กองยาว กองยาวฟ้อนน้อยๆเนี่ย ฟ้อนน้อยๆนะ <laughs> หอมลงกัน หอมดีๆ สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับพ่อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มื้อนี้เปิดคลิป ยามสีแรงๆล่ะครับพี่น้อง ว่าสิเข้าเมืองนะครับ ก็เลย มาสิมาเบิ่งเขาเจ้าแห่ดอกข้าวเนาะ เป็นบุญคูนลานของบ้านแขมนะครับพี่น้องบุญประจำปีเนาะ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังสิแห่ดอกข้าวนะครับหรือว่าฮวงข้าวนะครับเข้าวัดนะครับ มาแลงเขาเจ้าก็สิมีอ่าผ้าแรงนะครับแล้วก็มีการแสดงเนาะ มาแลงถ้า อารมณ์ดีก็สิเอา <laughs> เข้ามาเบิ่งครับ ถ้าบ่อยากเบิ่งก็สินอนครับพี่น้อง ตอนนี้เขาเจ้ากำลังสิเตรียมขบวนแห่นะครับแห่ อ่าดอกข้าวนะครับพี่น้องเข้าไปในวัดนะครับ ประเพณีนี้ก็เอากันมาหลายปีติดต่อกันแล้วเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ขบวนแห่กันครับพี่น้องปะ อ่าพี่น้องนี่ก็คือต้น ดอกข้าวเนาะที่เพิ่นสิ ที่เพิ่นสิแห่เข้าไปในวัดเนาะ วัดก็อยู่นี่แหละ วัดอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ อันนี้ศาลากลางบ้านหมู่ห้านะครับ เจ้ากำลัง สิเตรียมตัวนะครับ แห่ แห่ดอกข้าวเข้าในวัด น้องไอหายาไป ยิ้มแน่ยิ้มแน่ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงวอร์มนะครับพี่น้องกำลังเตรียมขบวนเนาะ กำลังวอร์มดนตรีนะครับ เป็นดนวงเอ่อกลองยาวอยู่กับบ้านนี่แหละพี่น้องเอาไว้ เล่นยามมีงาน ต่างๆในหมู่บ้านเจ้าของเพราะบ่ได้จ้างเนาะเป็น แบบว่าไทบ้านเขาเจ้าเฮ็ดกันเองเนาะบ่ได้เป็นกิจลักษณะปานใดนะครับ กลองยาวตัวนี้ก็ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยหมดแล้วครับคณะเนี่ย เอาล่ะพี่น้องกำลังสิ ได้แห่แล้วเนาะ พระเจ้าสิให้ วัยรุ่นออกก่อนนะครับ วัยรุ่นเหลือน้อยนะครับ อันนี้ หลานสาวผมเนี่ยครับพี่น้อง หลานสาวคนใหญ่เนาะ ลูกหน้าลูกหน้าบ่าวนะครับ เออเออ อีแม่กับหลานสาวเพิ่น หลานสาวคนที่อยู่เรือนผมแหละพี่น้อง <laughs> อันนี้ลูกโม่ ลูกโม่ผมนะครับลูกสาวโม่ เรียนนำกันเนี่ยแหละ ลูกสาวเขาจนใหญ่จนอยู่มห้าละ <laughs> คนถือป้ายเนาะ ยิ้มเนี่ย อันนี้หลานสาวพี่น้อง อันนั้นลูกโม เป็นสาวเบิดล่ะ มันทายยากพี่น้องเพราะว่าเขาใส่ เพลงมีลิขสิทธิ์เนาะ มัน
เฮาลูกสาวนาหลังสู่ฟ้านาสู่อยู่ที่น้อยกินนกเขาลอยมาเสียงเขียเสียงนกไก่นาคือกับว่าเสียงลำมวนซื่น
ไอ้รูปข้างหน้าที่เป็นแบกอยู่เนี่ยก็คือเป็นรูปพระแม่โพธิ์ศพเนาะพี่น้อง ก็คือ ผู้ให้ข้าวให้น้ำนะครับเนาะแห่ แห่ดอกข้าวนะครับพี่น้อง ข้างหลังก็จะเป็น อ่าขันข้าวขวัญนะครับกับ กองข้าวนะครับ กองดอกข้าวเนาะ ก็ใส่เป็นเกวียนนะครับพี่น้องในการในการลากนะครับ อันนี้ที่เพิ่นถือขันโตกอยู่นี่ก็คือ ขันเครื่องไหว้นะครับเป็นขัน ดอก ขันไอเขาเอิ้นขันไอ ขันเครื่องของ บูชาพระแม่โพธิ์ศพเนาะอันนี้ก็มีแวนมีหยังนะครับพี่น้อง มีข้าวต้มมีไข่ มีพวกน้ำหอมน น้ำอบแป้งนะครับ
แล้ว
เทียนนะครับ
ต้มไก่ต้องวงผ่อนคลายแบบชีวิตชา
อันนี้ก็จะเป็นขันดอกไม้นะครับพี่น้อง
เสียงฟ้าห้อง
ข้างหลังก็จะเป็น
นั่นก้องดังตึงไปตึง
ไทบ้านถือดอกข้าวนะครับ
บอกปีหน้า
การเท
จะมาลาทงนาป่าดง
เทขบวนนะครับ
วิถีชีวิตชาวนา
แล้วก็ สิมีเสียบเงินใส่นำนะครับ
ตายายจงพากันฮักษาไว้เฮาภูมิใจเกิดเป็นชาว
ผมเองงานติดลิขสิทธิ์อยู่เดี๋ยวนี้มันเป็นเพลงอีหยังผมก็บ่รู้ ยายแหลม ขออภัยพี่น้องด้วยครับที่มันอาจจะย้อนแสงนะครับพี่น้อง มีสองขบวนนะครับขบวน แรกเป็นขบวนผู้สาวส้มน้อยนะครับ ขบวนที่สองก็เป็นผู้สาวกันครับผู้สาว ผู้สาวเรือน้อยครับ อันนี้ก็หลานสาวครับพี่น้องลูก ลูกน้องไอ้หลานสาวล่ะ เอื้อย หลานเอื้อยอีพอนะครับ มีตลกตลาน ยิ้มแน่ยิ้มแน่ปื้ม ข้างหลังเป็นกองยาวครับพี่น้อง เป็นบนในบ้านซื่อๆครับพี่น้องบ่แม่น บนตำบลบนหยังดอกบนในบ้านเพิ่น วัดเพิ่นจัดนะครับ เด็กน้อยมีแต่พูดน่าฮักน่าฮักครับ แต่งกันแล้วบ่ฮู้ว่าลูกไผเป็นลูกไผเด้อ ข้างหลังนี่นะมันม่วน อ๋อนึกว่าเบียร์ ข้างหลังก็ม่วนคือกันครับ จักสิม่วนทางใด สงสงสัยนางรำเมาละมั้งไปคนละทิศละทางละ ไอ้รุ่นนี้รุ่นนี้มันม่วนอยู่แล้วครับรุ่นนี้ เบิ่งไพ่ไอ้ถุงเบียร์น้ำหลังพุ่น พุ่นรถน้ำแข็งรถน้ำ เมาแล้วมั้ง ถ่ายเอาไว้ผู้เฒ่าไปเบิ่งเจ้าของครับ เอาแม่เอาบุญบ้านเฮา กลองมันดีดมันกระมวลได้พี่น้อง ฟาดเบิ้งฟาดเบิ้ง ฟาดเบิ้งไว้ไว้ ฟาดเบิ้งไว้ไว้ ฟาดเบิ้งที่ล่ะ น้อยน้อยไว้น้อยน้อย ข้างหลังเป็นกองยาวแล้วครับพี่น้องข้างหน้าจะเป็น ผู้สาวเด็กน้อยเขาฟ้อนใส่เพลงนะครับ จะเป็นรถแห่นะครับ ข้างหน้าก็จะ กองยาวเป็น ให้บ้านเขาเจ้ามวนครับ ครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นภายในงานนะครับพี่น้อง อ่ามาแรงเขาเจ้าก็สิมี อ่าการแสดงแล้วก็ อ่ากินข้าวนะครับของแขกที่จองโต๊ะไว้นะครับเพิ่นก็เปิดให้จองโต๊ะนะครับ ตาม อ่าบ่แน่ใจว่าโต๊ะละเท่าใดนะครับ กะผู้ใดกะมีเงินกะซอยทุน อ่าสมทบทุนนะครับ วัดเพิ่นจัดขึ้นมานะครับแนวกินก็จะเป็น อาหารอีสานบ้านนาเนาะ อ่าจะเห็นว่าทางนั้นนะครับเพิ่นกำลังทำพิธีนะครับ ทำพิธีสูตร พระขวัญเข่านะครับ เอาขวัญเข่าเนาะ
แล้วก็มีการ
อ่า
อาราธนาศีลรับศีล กล่าวคำ
อันนั้นก็คือเจ้าอาวาสวัดนะครับ
ดอกข้าวดอกข้าว
อันนั้นก็คือล้อมเข่านะครับพี่น้องล้อมเข่า ที่เป็นแบบสมัยโบราณนะครับ
บางท่านบางคนก็เสียบข้าวพันก้อนบาง
คู่มือนี่บ่มีให้เห็นแล้วนะครับคู่มือนี่ก็จะเป็นกองตามสะดวกนะครับ
ต้นเงิน
อันนี้ก็คือจะเป็นกองเรียงกันแบบโบราณเลยนะครับก็สิมีตีนสร้างแล้วก็ เทินขึ้นนะครับ ข้างล่างสุดตีนสร้างก็สิสั้นสั้นห่วงเข่าขึ้นเนาะ
จากนั้น เมื่อกล่าวคำถวายเสร็จสิ้นคณะเราที่ถือมาก็
อันนี้เพิ่นก็จะ เพิ่นก็สิสูตรพระขวัญพิธีพราหมณ์แล้วก็
พากันถวายพระคุณเจ้านะครับ
อ่าพิธีพุทธนะครับ
จากนั้นพระสงฆ์ก็จะได้สวดอนุโมทนา อาจจะมีการท่านที่ประสงค์ที่จะ
อันนี้ก็คือยังอนุรักษ์
มีการกรวดน้ำก็
เป็น
ขอให้ได้เตรียมในส่วนนั้นตอนพระสงฆ์ได้
แบบโบราณทั้งเบิดนะครับบ่ว่าจะเป็นตั้งตีเข่านะครับ
สวดอนุโมทนานะครับ
นี่ครับตั้งตีเข่าอยู่หลังพระขวัญนะครับ
ก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญโดยพ่อพราหมณ์เพ็งพิญญพงศ์ พิธีปรงขวัญข้าวนะครับ
นี่พิธีกรมันก็เริ่มอ่าน
ซึ่งถือว่าเป็นการบอกกล่าวสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อ
พิธีกรมันก็เริ่มอ่าน
ได้ผลผลิตไปแล้วก็นำมามัด เป็นข้าวเป็นฟอนเป็นมัด
รายละเอียดพิธีการนะครับ ลำดับนะครับ
แล้วก็จัด ตั้งเป็นรองข้าวในสมัยโบราณพ่อแม่
นี่ก็จะเป็นว่าวว่าวนะครับ
พาทำ จะต้องมีการทำลานข้าว
โอเคครับพี่น้อง
รายหญ้าให้
บุญกับสิมีประมาณนี้แหละครับ
แล้วก็
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
เพื่อเดินมาท่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ